สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeybladeNerds นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันดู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 เจ้าตัวนี้ double pack นะครับ เป็นตัวของ Cowl Sphinx หนึ่งแปดศูนย์ จี เอฟ แล้วก็ Crest Leon เจ็ดหกศูนย์ จี เอ็น นะ และแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นของ Hasbro นะครับ แพ็คแบบนี้ก็รู้ได้เลยว่าเป็นของ Hasbro ตัวแอปนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน iOS และ Android แอปของ Hasbro เป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่ด้านหลังกันดีกว่า เจ้าตัวนี้ เจ้าแพ็คนี้มาเจ้าแพ็ค double pack นี้มา บี เอ็กซ์ กับ ยู เอ็กซ์ นะครับ จูจูเออผมอยากเห็นนะเจ้าตัวแพ็ค ยู เอ็กซ์ กับ ซี เอ็กซ์ บ้างวะ คิดว่าน่าจะทำนะ แต่น่าจะอีกนานโค รอไปก่อน โอเค เรามาดูด้าน บี เอ็กซ์ นะครับ Cowl Sphinx หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ จี เอฟ เฮ้ย ได้ละเจ็ดหนึ่งมาป่ะ แต่ว่าความสูงแม่งแปดศูนย์เลยว่ะ โคตรสุด แล้วก็ได้ Gear Point มาอีกแล้วนะครับ ที่สุดของด้านการโจมตี เจ้าตัวนี้ เอ่อ Cowl Sphinx บอกตามตรงว่าผมไม่ได้ชอบมันเลยสักนิดเดียวนะครับ ก็เลยไม่เคยมีของทาง Takara หรือของทาง Hasbro มาก่อน แต่ที่ผมซื้อเซตนี้มาก็เพราะผมชอบเจ้าตัว Crest Leon นะ ผมมีประมาณสามตัวแล้วมั้ง นี่ครับ Crest Leon สายป้องกัน แล้วก็ Ratchet เจ็ดหกศูนย์ แล้วผมก็ชอบ Ratchet ตัวนี้ด้วยนะครับ น้ำหนักดี บิดก็บิด จี เอ็น Gear Needle นะครับ stat ก็ประมาณนี้เลย สายแท็กกับโจมตีนะครับ งั้นก็มาแกะกล่องกันดีกว่า ถ้าใครดาวน์โหลดแอปของทาง Hasbro แล้วก็สามารถมาเอาเจ้าตัว คิว อาร์ Code ที่ช่องผมได้เลยนะครับ ผมเวลาผมแกะเจ้าพวกนี้ผมก็โชว์ให้ตลอดแหละ บางทีของทางที่ผมซื้อเอ่อของเบเบของทางทาคาร่าที่ผมซื้อมา ถ้ามันไม่ใช่โค้ดญี่ปุ่นผมก็จะแจกนะครับ ซูมนะครับ งั้นเอ่อก่อนอื่นผมจะให้ดูเจ้าตัวไหนก่อนดีเนาะ เอาเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ Cowl Sphinx หรือสฟิงค์คาวนะครับ นี่โค้ดเอาไปเลย ที่ผมไม่ชอบก็แค่เจ้าตัวโลโก้มันนะครับ ฟาโร มันไม่เท่นะ แต่คนอื่นน่าจะคิดว่าเท่นะครับ แต่สำหรับผมมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ Ratchet หนึ่งแปดศูนย์ ผมค่อนข้างชอบ Ratchet เจ้าตัวนี้นะครับ โจมตีได้ดุดันดี แต่ว่าเจ้าตัวนี้สูงไปหน่อย แปดศูนย์ แล้วก็บิดสายโจมตี เกียร์อ่าแฟลตนะครับ เป็นสีเงิน เอาไปใส่เจ้าตัว เอ่อ Drake Impact Drake น่าจะตีมันน่าดู สีก็แมทช์กันด้วยนะครับ สีน้ำเงินเข้ม ตัวต่อมาก็คือ Leon Chris หรือ Chris Leon นะครับ เป็นสายป้องกัน ที่ตัวเบลดมีส่วนผสมของเหล็กแล้วก็พลาสติกที่หนามาก เหมือนกำแพง เฮ้ย อะไรเข้าวะเมื่อกี้ อืม คุณภาพก็ดูยังไงไงอยู่นะนี่ โอ้พลาสติก โน อะไรวะเนี่ย พลาสติกเขาชิปมันไม่ดีว่ะ โอเค แล้วครับ มีโค้ด เอาไปเลยนะจ๊ะ ถ้าใครมีแอป เลออนคริส รัชเช็ด เอ่อ เจ็ด เออ เจ็ด เจ็ดหกศูนย์นะครับ เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่า หก <laughs> รัชเจ็ด เจ็ดหกศูนย์นะครับ เนี่ย และบิดเกียร์นิโด สี สีเทาเนาะ สีเทา สีเทาแต่ว่ามันออกสีเขียวๆนิดหน่อย ไม่รู้จะเรียกว่าสีอะไรดี สีเทานี่แหละ นี่ครับ ของจริงต้องมีหมุดแบบนี้นะครับ ของแท้นะ แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าของปลอมนะครับ บิดบางตัว มันไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันก็มีเจ้าหมุดแบบนี้เหมือนกัน ก็ระวังกันให้ดีนะครับสำหรับสายแข่งขันแบบจริงจัง ในกลุ่ม Beyblade X นะครับ เขาออกมาเตือนกัน Beyblade X Thailand ผมเห็นแล้ว ก็เอออะไรวะ มันเขาต้องการจะสื่ออะไร ไปดูคอมเมนต์แล้วก็ อ๋อ เจ้าตัวบิด เจ้าตัวบิดของปลอม แต่ว่ามันมีหมุดแบบนี้นี่เอง แต่ว่านี่ของแท้นะครับ ของแท้เด้อ Cowl Sphinx หนึ่งแปดศูนย์ จี เอฟ ก็เรียกแฟตนะครับ อืม โซลิดเลย เฮ้ย มันก็แน่นดีนะ ไม่ก็แก๊กก็แก๊ก โซลิดเลยแหละ เออ น่าจะดีนะอันนี้ แล้วก็ เลออน เอ่อ เลออนคริสนะครับ สายป้องกันกำแพงเหล็กกล้า โคตรหนา ชวาวชวาวว้าว เขาทำหน้าปกนิดหน่อยนะครับ โอ้ย ชอยเยอะ โคตรเท่ครับ ขอชั่งทั้งตัวก่อนนะ เริ่มโดยที่เจ้า Cowl Sphinx หรือสฟิงคาวก่อนนะครับ มันหนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดสามห้า นะ แล้วก็ Crest Leon สี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง โอ้ อันนี้หนักกว่านิดหน่อยนะครับ ตัวบิดของเจ้า Cowl Sphinx ได้ประมาณ สองจุดสองสี่ อุ๊ย แน่นว่ะ รัดเช็ด หกจุด หกจุดหกสี่ แล้วก็ตัวเบลด ได้ สามสิบสามจุดสี่เจ็ด อืม หนักขึ้นมาขีดหนึ่งนะครับ ปกติ จากปกตินะครับ ของเจ้าตัวสาย บี เอ็กซ์ แล้วก็ Crest Leon บิด จี เอฟ โอ ได้สองกรัมเองนะครับ สองกรัม สอง จี เบามาก แล้วก็ Ratchet เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ก็ยังถือว่าหนักอยู่ครับ เจ้าสำหรับเจ้าซีรีส์ สายเจ็ด Ratchet สายเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัวเบลด สามสิบสี่ นะ อ๋อ สามสิบสี่ แต่สำหรับสายป้องกันมันก็ยังถือว่าเบาอยู่นะครับ สามสิบสี่จุดหกสาม โจ เอาละครับแล้วก็มาถึง ขั้นตอนการ test spin และ test battle กันแล้วนะครับผม Sphinx Cow หรือ Cow Sphinx หนึ่งแปดศูนย์เอ่อ เกียร์แฟตนะครับ แล้วก็ Leon Chris หรือ Crest Leon เจ็ดหกศูนย์ เกียร์นิโดนะครับ สายป้องกันกับสายแท็ก สาย unit กับสาย basic line นะ แล้วก็มา test spin กันก่อนเลยนะครับ เริ่มด้วยที่ Leon Chris go shoot ก็สายป้องกันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สฟิงเข้า go shoot ก็ aggressive ดีครับ ดุดันดี ก็มาเริ่ม test battle กันเลยนะครับ และคลิปนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้างสนุกไหม ก็สำหรับเซตนี้นะครับ ถือว่าไม่เลวเลย เพราะส่วนตัวแล้วผมก็ชอบ Crest Leon อยู่แล้วนะครับ มีเพิ่มก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็เป็นแฟนตัวยงของเจ้า Ratchet ตัวนี้ด้วยนะครับ เซเว่น เจ็ดหกศูนย์ แต่เจ้าตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เอามาเพิ่มในคอลเลกชันก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับ collector งั้นก็ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปก่อนละ บายแชบ